อืม
อ้าวมาบ้างแล้วครับ
เหลือกูแล้วทีนี้ มาด้วยกัน
ที่เขาใส่อันนั้นไว้อะพลาสติกอะ
อืม อ้าวใกล้ๆเลย เห็นกับตรงหน้าเลย ไปไหนทุกอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเก็บเหยื่อของมัน
มันโดดตรงนี้นะ
มันมีคนอารมณ์ไม่ดีอยู่นะตรงเนี้ย
ตีหัวแปะ
ยกเลยครับ ใจเย็นครับ
อ้าวโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
แล้ว
เฮ้ย
หวยเอ้ยเนาะ
เออ
เอาแล้วนะหมอตัวใกล้ๆเหมือนกัน
หวยเอ้ยเนาะหวยเอ้ยเยี่ยงไกลๆหน่อย
ขอโทษครับขอโทษ
เอาเอาเอา
เอาตีเอาตีเอาตี
เอาเหรอ
ว้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับช่องคลอด Fishing เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราก็มาตกปลากระพงที่ บ่อระดิศักดิ์นครสวรรค์นะครับ นี่ก็มากับเพื่อนร่วมทริปนะครับเป็นนะฮะนาตุตู่ช่องแคบนะครับนาตุตู่เทพเจ้าปากอแอนปลายาง
สวัสดีครับ
and the gang นะครับ เดี๋ยวเราไปพบท่านต่อไปนะครับท่านนี้ก็เป็นนาสารนะครับ
เจริญพรนะโยม
นาสารนะครับนาสารเบสซิ่งชาแนลนะครับ
อืม
หรือที่ในวงการของเราที่เรียกก็คือนาสารโศกซอยนะครับครับผมนี่ก็มาครับพี่โจโจ้
สวัสดีครับผม
โจโจ้ไทยแลนด์นะครับผม
<laughs>
โจโจ้ไทยแลนด์คันสตรีมเวิร์กนะครับก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บเดี๋ยวก็จะเริ่มนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ บ่อนรินทร์ศักดิ์นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันครับ ก็อุปกรณ์ที่เรามาใช้นะครับก็เป็นคันเดิมนะครับคันที่เราตกแม่น้ำ อุ้ยเอามังกรเป็นปลากอนะครับ ก็เป็นคัน Evergreen Kaleido นะครับ Serpenti ครับขอโทษครับ Serpenti นะครับ The Spider Spin weight สี่ขีดสิบสอง นะครับ รอกเป็นเตล่า ซี สองพันห้า เอส นะครับสายใน พี หนึ่ง ผักแบบ วาย จี เค นะครับ สายหน้าเราใช้ยี่สิบปอนด์ครับมากอ ส่วนนี้เป็น ชุดน้องใหม่ของช่องเรานะครับเป็นคัน Poison Ultima นะครับ สองขีดสี่นะครับ ประกบกับรอก Stella C สองพัน เอส เอช จี นะครับสายในเป็น พี อี ศูนย์จุดหก ถักแปด วาย ที เค ครับสายหน้านี้เราใช้สิบห้าปอนด์ ไว้เหยื่อเล็กๆนะครับ อึ๊บ คู่ครับ ก็อีกชุดนะครับ ก็เป็นคันอุ้ยขอโทษครับ เป็นคัน Evergreen Kaleido นะครับ
ยังมี
The War Gazelle นะครับ
สาม ยังมีครั้งที่สามไหม
ครับเวทหกสิบสี่นะครับรอบเป็น Calcutta Conquest BFS นะครับ เอช จี นะครับสายในเป็น พี หนึ่ง ถักสี่ วาย ที เค นะครับสายหน้ายี่สิบปอนด์ฟูโรคันนี้ไว้ยกกระดี่ นะครับยกกระดี่ข้อปัก ครับผมก็เดี๋ยวเราใกล้จะเริ่มนะครับ มารับชมพร้อมกันครับ
เอาไปทางไปกินกันแล้ว
เรียบร้อยเลี้ยวแน่แม่จ๋า
เราก้าวขาเนี่ยออกจากบ้านมาเนี่ยมันนะฮะ
ไอ้ตรงกลางบ่อนี่มันแต่มันกลัวผมว่าไม่กล้ากินเลย ไม่กลัวไม่กลัว ใช่ อย่าไปยุ่งกับเขาเนี่ยนะเขาตายนะ
โอ้โหพันกันให้ยุ่งเลยทั้งนี้
ค่อยไป
ไป วี ไอ พี
ฮะ เวลายกเอาไปคันน้อยต้องมีท้ายคันน้อยข้างนอก อืม
อ้าวมาบ้างแล้วครับ
เหลือกูแล้วทีนี้
ยังไงพี่
มาด้วยกัน
ทีนี้สี่คนมีใครยังไม่รอดไหมเนี่ย
เหลือผมนี่แหละ
โอ้ได้ยินเสียงแล้ว
ได้ยินเสียงสักทีได้เจอสักที
ซ้ายมือก็โดน
อย่าเพิ่งร้องเพลงอย่าเพิ่งร้องเพลงใจเย็นป่ายังไม่อยู่ในสวิงเลย
อ๋อ
อืมมาจ้าอย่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 าตะบึงตะบอลขนาดนั้น
ไม่หลุดแน่นทำตรงนี้แน่น ตัดได้ปุ๋ยไปเลย
มาครับ
ไปขยับไปเยอะไกลๆ
<laughs> ขอโทษครับขอโทษ
เอาเอา
เอา เอาตีเอาตีเอาตี
เอาเหรอ
ว้า
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับการการการแลนการแลนครับนะ
งามเนาะเอ้ย ชิบหายกินกระแลนสีขาวนะ
ร้อยครับกับ เออสุจากนะครับ โอเคครับ อ้าวโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ เฮ้ย
หวยเอ้ย
เออ
โมโหซะแล้ว
เออไหนถ่ายรูปหน่อย
ว่าไม่ไม่วิ่งไม่ดึกไม่รับเลย
แก้ว
แล้วเราก็ตกไปหาเหมือนกันนะตอนนั้น
เบ็ดเราก็คมอยู่นะพลาสติกก็ยังแทงทะลุนะ แทงปลาไม่เข้า
เกี่ยว
จับจับตอนโรยไว้ สอนเขายกกระดี่อยู่เมื่อกี้เนี่ย
ทำไมนะ
สอนเขายกกระดี่อยู่เมื่อกี้ผม
เขาล่อเลย
เออ แล้วตู่ถามว่ากระดี่ยกยังไง ยกหนึ่งสองแล้วก็หยุดเดี๋ยวมันจับตอนโรยว่างั้น เพิ่งสอนเขาไปไม่สั่งได้เลย
ทำไมแล้วยกไปสองทีเดี๋ยวก็หยุด
เออยกสองทีแล้วก็หยุด ยกสองทีสามทีหยุด
อ๋อ ใครพวกกันขยี้มันเสมอว่างั้นตี
อ๋อได้น้ำสารน้ำสารก็คือ ได้เดี๋ยวน้ำสารไม่บอก ไม่บอก
เอาแล้วนะหมอตัวใกล้ๆเหมือนกัน
ไฟเอ้ยเนาะไฟเอ้ย
โอ้ยโดด
แดกแต่คนอื่น
โดนป่ะ
จาเลนนะเด็ อาชิจักอ่ะ
ครับ เอ้า
โอ้ยโอ้ยพันพัน
มีไหมไอ้สีตาหางเกียงนะ
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
เอ๊ะอย่าแกล้งกันอย่างนั้นสิครับ อย่าไปกวนหน้าเขามากสิลูก
มาใกล้นะตีหัวนะโอ้
อย่าไปกวนเขามากลูกเขายิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ลูก มาเข้ากระชังเร็วลูก มาเข้าสวิงเร็วลูกมามาลูกมา
เนี่ยจัก
อืมง่ายได้ แก
ครับ
ขอยืมลองหน่อย
เรียบร้อยครับอ
อ๋อหลุดแล้ว
กูบอกเหมือนกันจะไปแดกไอ้ที่กูไม่มี
สุจัก พี่โจ้รถที่จอดในร่มมันอะ ข้าวบูดไปแล้วมั้ง
อ๋อ
ซื้อข้าวมาด้วยนะ
ซื้อ
เอาพี่เอาใส่อันนั้นไว้อะพลาสติกอะ
เอ้าใกล้ๆเลย เห็นกับตรงหน้าเลย ไปไหนทุกอย่างเงี้ย
เนี่ย
เดี๋ยวผมเก็บเหยื่อของมัน
อย่ามาโดดตรงนี้นะ
มันมีคนอารมณ์ไม่ดีอยู่นะตรงเนี้ย
ตีหัวแปะนะ
ยกเลยครับ ใจเย็นครับ ครับ
ครับ
บายครับบาย
สำหรับวันนี้ก็ จบเรียบที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ที่บ่อนรินศักดิ์ครับเล่นกันมืดเลย ก็เดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมนะครับก็ นี่ครับ ยก <laughs> ขึ้นมาโดยนักศาสตร์นะครับ
ดูลงแบบ ไม่คิดชีวิตเลยอะ
ก็มี นักศาสตร์นักศาสตร์ได้กี่ตัวครับสองตัวใหญ่นี่
สองตัวครับ
สองตัวใหญ่นักศาสตร์ได้สองตัวใหญ่
สะบัดทิ้งไปอีกประมาณเจ็ดแปดตัว
พูดเหลว
คุณเหลือ
ผมก็ได้สองตัวเหมือนกันนะครับแล้วโอ้วันนี้พี่โจฮอตมากครับเหมือนเดิมครับพี่โจโจ้เนี่ยฮอต แล้วก็มีน้าตู่ครับก็เดี๋ยว ครั้งหน้าเราจะไป สำดองกันที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามรับชมช่องคอร์ด Fishing มาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี